สวัสดีค่ะ รายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรม วันนี้พระอาจารย์นิวัฒน์จักรวโร เจ้าอาวาสวัดปฐมวิเวก จังหวัดสระบุรี จะมีธรรมะดีๆอะไรมาฝากทุกท่าน ขอเชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
มีคุณธรรมที่ ทำให้เราทำแล้วรู้สึก คนอื่นนี้เอ็นดูเรา หรือว่า สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเรา หนึ่งในคุณธรรม อันนั้นก็คือว่าเป็น เรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตัว มาจากคำบาลีที่ว่านิวาโตเนี่ยความหมายก็คือว่าไม่พองลม เหมือนกับลูกโป่งเวลา เป่าลมเข้าไปแล้วลูกโป่งก็จะพองลมออกมา ก็เหมือนกับว่าคนที่ ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวเหมือนกับยิ่งใหญ่เย่อหยิ่งจองหอง ไม่รู้จักความเจียมตัว ไม่ได้กุมสภาวะจิตของตัวเองให้อยู่ในสภาพปกติเราจะเห็นว่าความอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีที่เราสืบทอดกันมาเหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ยแล้วก็ค้นพบสัจธรรมที่สูงสุดโดยที่ว่าไม่มีใครสอนท่านแต่ว่าท่านก็ต้องหาสิ่งที่ท่านจะเคารพ หรือเป็นแบบอย่างในการที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนกับพระธรรมนะซึ่งท่านถือว่าท่านยกพระธรรมเป็นใหญ่เหนือองค์ท่าน นั้นเราจะสังเกตว่าเมื่อท่านฟังธรรมหรือท่านให้พระสาวกแสดงธรรมท่านก็จะฟังโดยเคารพ ซึ่ง ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ก็ถือเป็นมงคลของชีวิตอันหนึ่งเป็นเหตุทำให้ชีวิตของเรานี้เจริญงอกงามซึ่งเราจะเห็นพระสงฆ์เนี่ยที่ประพฤติปฏิบัติกันมานี่ก็เป็นต้นแบบที่ดีอย่างหนึ่งผู้ที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็เหมือนกับมหาสมุทรที่เป็นที่รวมน้ำของ แหล่งต่างๆเนี่ยก็ต้องมีระดับที่ต่ำกว่าฝั่งเพราะฉะนั้นน้ำในที่ต่างๆก็จะไหลรวมลงสู่มหาสมุทรนะผู้ที่มีความอ่อนน้อมเนี่ยก็เป็นที่รวมนะของความเอ็นดูหรือผู้รู้หรือผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเนี่ยจะให้คำแนะนำให้ความรู้ให้สติปัญญากับเรานะหรือให้โอกาสกับเรานั้นถ้าเกิดว่า เราเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนเราให้เจริญขึ้นให้สูงขึ้นยิ่งเราเป็นผู้นำหรือเรายิ่งทำงานที่ตำแหน่งสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็ย่อมเจอแรงปะทะจาก อารมณ์ของคนอื่นๆยิ่งมากขึ้น เหมือนกับ ต้นไม้ที่สูงแล้วก็ใหญ่เนี่ยจะเจอแรงลมที่มาปะทะที่แรงนะถ้าเกิดว่า เราไม่มีความเข้มแข็ง หรือว่าลำต้นของต้นไม้นั้นไม่แข็งแรงพอ นะหรือแข็งแรงแต่ว่าไม่ พลิ้วอ่อนไปตาม แรงลมที่มาปะทะก็จะหักโค่นลงไปได้ เหมือนกับที่เรา เผชิญกับวิกฤตในตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีความมั่นคงแล้วก็ปรับแก้ไขไปตามสถานการณ์ถึงแม้จะมีพายุ ที่ใหญ่หรือพายุที่แรงก็ทำอันตรายเราไม่ได้ เราจะเห็นว่า ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจ มีความอดทน สูง มีความภาคภูมิใจในตัวเองโดยที่ว่าไม่ต้องไปอวดให้ใครรู้ว่าตัวเองนั้นมีดียังไงแล้วก็ไม่ต้องไปกดไปข่ม ไปดูถูกใครนะเพราะว่าตัวเองนี่มีความอิ่ม ในตัวเองมีความสุขในตัวเองความอ่อนน้อมถ่อมตัวนี้ก็ถือเป็นบุญกิริยาอย่างหนึ่ง เมื่อเราสามารถฝึกได้ดีแล้วเนี่ย อ่อนน้อมทั้งทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญของชีวิตของเราเนี่ยที่จะเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ใน ตำแหน่งหน้าที่ไหน ในอาชีพไหนนะก็ ควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวนี้เป็น คุณธรรมประจำใจ แต่ถ้าเราก็มีความกระด้าง นะมีความเย่อหยิ่งมีความอหังการมันก็เป็นการปิดประตูสู่ความสำเร็จแล้วก็อาจจะเกิดหายนะในชีวิตได้เหมือนกันนั้นมีครูบาอาจารย์ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็กล่าวไว้ว่า คนที่มีความอ่อนน้อม ย่อมส่อถึงความเป็นคนดีภายในตรงกันข้ามกับถ้า เป็นคนที่แข็งกระด้าง ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อมย่อมประสบหายนะ ท่านสอนให้เราไปดูตัวอย่างของรวงข้าวรวงข้าวในนาเนี่ยตามธรรมดาแล้ว รวงข้าวที่มี เมล็ดเต็มอ้วนอยู่ภายใน ก็มักจะอ่อนรวงลงมาเสมอ ส่วนรวงที่ลีบเนี่ยไม่มีเนื้ออยู่ภายใน ก็มักจะชูรวงขึ้นมาแข็งกระด้างไม่อ่อน เปรียบเหมือนคนอ่อนน้อมเนี่ย แสดงว่ามีความดีอยู่ภายใน ส่วนคนที่แข็งกระด้างแสดงว่าภายในนี่ลีบ ไม่มีน้ำหนักแห่งความดี มนุษย์จึงควรสำนึกในข้อนี้แล้วก็ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ แล้วก็จะถึงซึ่งความเจริญอย่างไม่หยุดยั้ง
จบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกๆท่านจะนำข้อคิดดีๆไปปรับใช้กันนะคะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆบริษัทที่การสนับสนุนรายการช่างธรรมเป็นอย่างดีเสมอมา และฝากติดตามรายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรมใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ